ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ หกพันแปดสิบเจ็ด เพราะต้องการให้ภารกิจสำเร็จลุล่วงอย่างรวดเร็ว เย่เฉินจึงไม่ได้เปิดกล่องไม้ออกมาดู เขาเพียงตรวจสอบด้วยพลังวิญญาณ สัมผัสได้ถึงของสองสิ่งที่อยู่ภายในทันที สิ่งหนึ่งเป็นหนังสือเล่มหนา เย่เฉินคาดเดาว่านี่ควรเป็นสำเนาของบทนำแห่งความลึกซึ้งทั้งเก้า อีกสิ่งหนึ่งมีลักษณะคล้ายเจดีย์ทำด้วยโลหะ หลังจากยืนยันว่าสิ่งต่างๆถูกต้อง เย่เฉินต้องการดึงความคิดกลับมา อยากจะรีบออกจากบ้านตระกูลโจวพร้อมกับสิ่งของทั้งสอง แต่ทันทีที่พลังวิญญาณของเย่เฉินสัมผัสถูกเจดีย์ ตัวเจดีย์เองดูเหมือนจะสัมผัสถึงการคงอยู่ของเขา หลังจากนั้น เย่เฉินค่อยรู้สึกว่าพลังวิญญาณของเขาถูกเจดีย์ดึงดูดอย่างไม่ทันได้ตั้งตัว สิ่งที่ทำให้เขาคาดไม่ถึงไม่เพียงแค่นั้น เนื่องจากพลังวิญญาณถูกควบคุมโดยจิตสำนึก ซึ่งเป็นส่วนขยายที่มองไม่เห็นชนิดหนึ่งของจิตสำนึก เมื่อพลังวิญญาณถูกดูดซับโดยเจดีย์ จิตสำนึกภายในทะเลแห่งวิญญาณก็ถูกนำพาออกไปด้วยกำลังเช่นกัน ในเวลานี้ เย่เฉินรู้สึกว่าโลกตรงหน้าเป็นเหมือนความโกลาหล รอบข้างนั้นดูมืดมน มองเห็นเพียงแสงสว่างจุดหนึ่งภายในกลุ่มหมอกควันที่อยู่เบื้องหน้า ภายในความโกลาหลนี้ ไร้ทุกสรรพสิ่ง ไร้ที่สิ้นสุด มีเพียงกลุ่มหมอกควันหนาทึบสีเทา เขารับรู้ถึงการกดขี่ที่ทำให้รู้สึกหายใจแทบไม่ออกหลังจากนั้นในทันที เย่เฉินรู้สึกถึงเสียงดังกึกก้องตรงหน้าเขา แม้แต่พื้นดินก็สั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่เขาไม่รู้ควรทำอย่างไร ทันใดนั้น บนพื้นดินปรากฏรอยแยกขึ้นหลายสาย แสงสีทองพร่างพราวพวยพุ่งออกจากรอยแยกเหล่านั้น ในเวลานี้ โลกรอบตัวเย่เฉิน ผืนดินสถานภูผาสะเทือน ตามติดมาด้วยสิ่งที่เขาไม่อยากจะเชื่อ มีเจดีย์สีทองผุดขึ้นมาจากรอยแยกนั้นเป็นเจดีย์สีทิศ เจดีย์สีทองนี้สุกสกาวเรืองรองด้วยแสงสีทอง ขณะที่ชิ้นส่วนต่างๆค่อยๆโผล่พ้นจากใต้พื้นดิน แสงสีทองก็เปล่งประกายมากขึ้น ตั้งแต่แวบแรกเย่เฉินมองไปที่ด้านบนสุดของเจดีย์ เฝ้ามองดูเจดีย์สูงขึ้นเรื่อยๆ สูงเสียจนเมื่อยืนอยู่ที่ฐานเจดีย์ไม่อาจมองเห็นยอดเจดีย์ได้อีกต่อไป เจดีย์สี่ทิศนี้ทั้งงามสง่าทั้งน่าเกรงขาม ในขณะที่เย่เฉินยังคงตกตะลึงประตูทองคำสองบานของเจดีย์ถูกเปิดออกจากด้านใน ปรากฏแสงสีทองพร่างพราวออกจากประตูที่ถูกเปิดออก ทำให้ไม่อาจมองเห็นสิ่งที่อยู่ภายในได้ เย่เฉินไม่อาจบอกได้ว่าเป็นความตั้งใจของตนเองหรือไม่ แต่ขาของเขาพาตัวเองเคลื่อนไปทางประตูอย่างไม่อาจควบคุมได้ ยิ่งเข้าใกล้ประตูเจดีย์มากเท่าไหร่ แสงสีทองก็สว่างสุกสกาวมากขึ้นเท่านั้น เย่เฉินรู้สึกแสงจ้าที่อยู่เบื้องหน้าสว่างกว่าการมองตรงไปยังดวงอาทิตย์ยามเที่ยงวัน แต่คิดไม่ถึง เมื่อเดินเข้าไปในเจดีย์ แสงสีทองตรงหน้าของเขาพลันสลายหายไปอย่างกระทันหัน สายตาของเขามืดลงชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นเขามองเห็นสถานที่เปิดโล่งแห่งหนึ่ง พระภิกษุหลายพันรูปนั่งขัดสมาธิสวดพระสูตรในพื้นที่โล่ง เบื้องหน้าเป็นสถานที่ก่อสร้างที่พลุกพล่าน มีช่างฝีมือโบราณจำนวนมากมายนับไม่ถ้วนกำลังสร้างเจดีย์สี่ทิศหลังหนึ่ง ภิกษุผู้เป็นประธานนั่งขัดสมาธิบนแท่นไม้ทรงสูง สวมจีวรสีทอง ขณะที่เย่เฉินเห็นเจดีย์สี่ทิศนี้ คล้ายคุ้นเคยแต่ไม่คุ้นเคย เขารู้สึกคล้ายเห็นภาพอดีต แต่คอรุ่นคิดอยู่นานก็นึกไม่ออกว่าคุ้นเคยในที่ใด ในขณะนี้ ภาพตรงหน้าเขาเปลี่ยนจากสถานที่ก่อสร้าง มุ่งตรงไปยังเมืองจักรพรรดิ เย่เฉินมองจากมุมสูงของเมืองแห่งนี้ จากประวัติศาสตร์ที่เรียนรู้ และเอกสารทางประวัติศาสตร์ที่ผ่านตา เขารู้ในทันที เมืองที่อยู่ตรงหน้าตนเองในเวลานี้ เป็นเมืองที่รุ่งเรืองเมื่อพันกว่าปีก่อน ฉางอันแห่งราชวงศ์ถัง ในเวลานี้เองเขาค่อยเข้าใจได้ในที่สุด เจดีย์สี่ทิศที่เขาเพิ่งเห็น ควรเป็นจุดชมวิวปัจจุบันในเมืองฉางอัน เจดีย์ต้าหยาน และสิ่งที่ตนเองได้เห็นเมื่อครู่ ดูเหมือนเป็นช่วงเวลาที่เจดีย์ต้าหยานกำลังถูกสร้างขึ้น บทที่ หกพันแปดสิบแปด สาเหตุที่ตนเองดูทั้งคุ้นเคยและไม่คุ้นเคย อาจเป็นเพราะเจดีย์ต้าหยานถูกบูรณะขึ้นมาใหม่หลายครั้ง ไม่ว่ารูปร่าง ลักษณะ และแม้แต่จำนวนชั้นของเจดีย์ต้าหยานล้วนเปลี่ยนแปลงไปทุกครั้ง ยิ่งไปกว่านั้น การบูรณะเจดีย์ต้าหยานเกิดขึ้นหลายครั้งในช่วงหลายร้อยจนถึงพันปีก่อน ผู้คนเพียงได้เห็นการปรากฏของเจดีย์ต้าหยานหลังผ่านการบูรณะใหม่ห้าครั้งหลัง จนได้รับการสืบทอดมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่มีใครรู้ถึงรูปลักษณ์เดิมของเจดีย์นี้ นี่คือเหตุผลที่เขารู้สึกคล้ายใช่คล้ายไม่ใช่ เย่เฉินอดไม่ได้ที่จะพึมพำเสียงเบา หากเป็นเช่นนี้ ภิกษุผู้สูงส่งที่ฉันเพิ่งเห็นเมื่อครู่ คือภิกษุถังผู้มีชื่อเสียง ถังซวนจ้าง ขณะที่เขากำลังคอรุ่นคิดนั้น ภาพตัดผ่านเมืองฉางอันที่คึกคัก มาถึงอารามเต่าบนภูเขาเขียวเงียบสงบตอนใต้นอกเมืองฉางอัน จากภูมิประเทศ เย่เฉินคิดว่าสถานที่แห่งนี้เป็นเชิงเขาทางตอนเหนือของภูเขาจงหนาน อักษรจงเซิ่งกวนสามตัวที่ป้ายหน้าอาราม เขารู้ได้ทันที สถานที่แห่งนี้เป็นที่รู้จักกันดีว่าเป็นสถานที่ที่ได้รับพรมากที่สุดในใต้ล่า ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งลัทธิเต๋า โหลกวนไถ โหลกวนไถเป็นต้นกำเนิดลัทธิเต๋า กล่าวกันว่าเป็นสถานที่ที่เหล่าจื่อศาสดาผู้ก่อตั้งลัทธิเต๋าเคยมาเทศนาสั่งสอน ในสมัยราชวงศ์ถัง หลี่หยวนผู้แสวงหาหนทางแห่งเต๋า ได้ตั้งชื่อสถานที่นี้ว่าจงเซิ่งกวน ในภาพที่เห็นเวลานี้ คนกลุ่มหนึ่งสวมอาภรณ์สีเขียวสดใส ผมยาวบนศีรษะมัดมวยผม ทั้งหมดเป็นกลุ่มนักบวชเต๋าที่น่าเลื่อมใส กำลังนั่งขัดสมาธิบนแท่นในจงเซิงกวน พวกเขากำลังทำรอยประทับมืออย่างสม่ำเสมอในอากาศที่ว่างเปล่าด้วยความจงรักและมุ่งมั่น เย่เฉินสามารถบอกได้ทันทีโดยไม่ต้องสงสัย คนเหล่านี้ล้วนเป็นนักบวชผู้เชี่ยวชาญพลังวิญญาณ ทุกการประทับฝ่ามือของพวกเขาเต็มไปด้วยพลังวิญญาณที่พลุ่งพล่าน ดูเหมือนคนเหล่านี้กำลังร่วมมือกันเพื่อสร้างค่ายกลขนาดใหญ่ชนิดหนึ่งให้สำเร็จ ที่น่าตื่นตาตื่นใจยิ่งกว่านั้น เบื้องหน้านักบวชลัทธิเตาเหล่านี้มีเป่าชวงสี่ทิศทำจากทองคำบริสุทธิ์ลอยอยู่กลางอากาศ หมุนวนอย่างช้าๆ เป่าชวงสี่ทิศนี้เป็นสิ่งเดียวกับที่อยู่ในกล่องไม้เมื่อครู่ รอยประทับมือจากนักบวชลัทธิเตาเหล่านี้ ทั้งหมดถูกดูดซับเข้าไปในเป่าชวงสี่ทิศ ขณะที่พวกเขาใช้พลังวิญญาณเพื่ออำนวยพร เป่าชวงสี่ทิศยิ่งเปล่งประกายสีทองเรืองรอง ส่งพลังพรนี้ไปยังเจดีย์ต้าหยานที่อยู่ห่างไกลออกไปหลายสิบหลี่ ในเวลานี้ นักบวชเต่าที่เป็นผู้นำกล่าวว่า เมื่อเราสร้างเป่าชวงนี้ได้สำเร็จ อาจารย์ส่วนจ้างก็คงสร้างเจดีย์อุทิศนี้ได้สำเร็จเช่นกัน ทั้งสองนี้จะเป็นส่วนเสริมซึ่งกันและกัน จะรับประกันความเจริญรุ่งเรืองของราชวงศ์ถังเป็นเวลา แปดร้อย ปี ศิษย์พี่ศิษย์น้องทั้งหลายทุ่มเทความพยายามสุดชีวิตเพื่อสิ่งนี้ ถือได้ว่าเป็นการอุทิศบุญกุศลให้กับผู้คนในราชวงศ์ถัง นักบวชเต่าทุกคนเคร่งครึมอย่างยิ่ง พูดเสียงดังด้วยความพร้อมเพรียงกัน พวกเราหวังเพียงว่าราชวงศ์ถังจะมั่นคงสถาพรตลอดไป ชาติเจริญรุ่งเรือง ชาวประชาอยู่ดีมีสุข ภายในใจเย่เฉินรู้สึกตื่นตระหนกอย่างยิ่ง คิดไม่ถึง เป่าชวงสี่ทิศนี้สำเร็จได้จากการทุ่มเทแรงกายแรงใจร่วมกันของนักบวชเต่าผู้น่าเลื่อมใสเหล่านี้ ยิ่งคิดไม่ถึงว่าเป่าชวงสี่ทิศที่ได้รับพรจากนักบวชเต๋าและเจดีย์ต้าหยานที่สร้างภายใต้การดูแลของอาจารย์ส่วนจ้าง เป็นอาวุธวิเศษของชาติที่ส่งเสริมซึ่งกันและกัน ใช้เพื่อปกป้องราชวงศ์ถัง แต่เขาอดไม่ได้ที่จะคิดสงสัยอยู่ในใจ ในเมื่อสองสิ่งนี้ หนึ่งเล็กหนึ่งใหญ่ เป็นอาวุธวิเศษที่สร้างขึ้นอย่างยากลำบากโดยพระภิกษุผู้มีชื่อเสียงและนักบวชเต๋า เหตุใดราชวงศ์ถังจึงประสบกับความล้มเหลว ไม่อาจคงความเจริญรุ่งเรืองยาวนาน แปดร้อย ปีตามที่นักบวชเต๋าผู้นี้กล่าวไว้ อายุขัยของราชวงศ์ถังยังไม่ถึง สามร้อย ปีด้วยซ้ำ ขณะที่เย่เฉินรู้สึกประหลาดใจ ทันใดนั้นเขาคิดได้ว่า เมื่อสักครู่เขาจดจำเจดีย์ต้าหยานไม่ได้ในครั้งแรก เนื่องจากเจดีย์ต้าหยานได้รับการบูรณะหลายครั้ง กล่าวกันว่าในราชวงศ์ถังก็ถูกบูรณะถึงสามครั้ง เป็นไปได้ไหม จากการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง ฮวงจุ้ยที่ถูกสร้างร่วมกันโดยเจดีย์ต้าหยานและเป่าชวงสี่ทิศจึงถูกทำลาย ขณะที่ความสงสัยยังไม่จางหาย เย่เฉินรู้สึกว่าภาพที่อยู่ตรงหน้าเขาค่อยๆหายไปราวกับกระแสน้ำหลากลงสู่ที่ต่ำ จิตสำนึกของเขากลับมาสู่เจดีย์ที่โผล่จากพื้นดิน เจดีย์ไม่ได้รั้งจิตสำนึกของตนเองไว้อีกต่อไป กลับผลักจิตสำนึกของตนเองออกนอกประตู จากนั้นปิดประตูอย่างแน่นหนา เจดีย์ทั้งองค์ก็ทรุดตัวลงสู่พื้นทีละน้อย ทุกสิ่งรอบตัวกลับคืนสู่สภาพเดิม ความโกลาหล แต่เย่เฉินไม่ทันได้สังเกต ในขณะที่เจดีย์ทรุดตัวลงสู่พื้น ได้ทิ้งร่องรอยแห่งจิตสำนึกไว้ ร่องรอยแห่งจิตสำนึกนี้จมลงในจิตสำนึกของเย่เฉิน หลอมรวมกับจิตสำนึกของเขาโดยไม่รู้ตัว